อาและน้องเอื้อยฉลองครบรอบ สอง ปี งานนี้มีคนซึ้งจนเสียน้ำตา คบหากันมาได้ สอง ปีแล้วครับสำหรับคู่รักต่างวัย อย่างหนุ่มอาณัตพลสิริชุมแสง หรืออาร์เดอะสตาร์ครับกับน้องเอื้อยแฟนสาวเน็ตไอดอลคนสวย และเนื่องในโอกาสวันครบรอบ สอง ปีของความรักของทั้งคู่ ก็ได้ควงกันไปฉลองแบบเรียบง่าย แต่แฝงด้วยความโรแมนติก นอกจากนี้ครับยังได้แชร์ภาพโมเมนต์ความหวานลงใน ไอ จี ให้ได้เห็นกันอีกด้วย ในภาพดังกล่าวนะครับเผยให้เห็นขณะที่ทั้งคู่นั้นร่วมทานดินเนอร์ หนุ่มอานั้นครับก็ได้ถือเค้กที่เขียนคำว่า Happy Anniversary Two Year เพื่อเป็นการตอกย้ำชัดว่าความรักเดินทางมาถึง สอง ปีแล้ว งานนี้ครับทำเอาน้องเอื้อยถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่แล้ว โดยหนุ่มอานั้นครับได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า Two Anniversary รักนะนางอ้วน ส่วนน้องเอื้อยครับก็บอกว่า Two Anniversary รักนะคะพ่อลิง เรียกว่าเป็นคู่รักต่างวัยอีกคู่หนึ่งครับที่น่ารักเอามากๆเลยทีเดียว เป็นอีกหนึ่งข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ